สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า วินเซนโซ วินเซนโซ ทนายมาเฟีย เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่ สิบหก สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ วินเซนโซกำลังจะถูกพวกตำรวจจับ ทันใดนั้นเขารีบสลัดพวกตำรวจแล้วหนีออกมา ซึ่งตอนนั้นเอง เจ้าของร้านซักรีดกำลังจะออกรถ วินเซนโซจึงรีบขึ้นรถ และบอกให้ออกรถไป ทั้งสองไปยังเนินหนึ่ง เจ้าของร้านซักรีดจึงบอกว่า เมื่อก่อนเขาเคยเป็นนักเลงมาก่อน และปลีกตัวออกมา เขาอยากให้วินเซนโซใช้ความสามารถที่มีอยู่ในการช่วยเหลือสังคม วินเซนโซจึงตกลง ทางด้านเถ้าแก่พัก ขณะที่กำลังเดินเข้าตึก เขาได้เดินชนกับคนที่ล่อวินเซนโซให้ติดกับ ทั้งสองจึงเกิดเรื่องชกต่อยกัน จนพักสามารถจับคนดังกล่าวมาได้ เพราะเขารู้สึกสงสัยมาก พักจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับชายัง ซึ่งชายังกำลังโทรหาวินเซนโซ เรื่องที่ตำรวจตามจับเขาอยู่ พักจึงบอกว่าเขาจับตัวผู้ต้องสงสัยได้ ชายัง พัก และลูกน้องพัก จึงนำตัวผู้ต้องสงสัยไปหาวินเซนโซ เมื่อถึงที่หมาย วินเซนโซจึงเข้าไปเค้นข้อมูลจากผู้ต้องสงสัย เมื่อได้ที่อยู่ของพวกที่เหลือ วินเซนโซและพวกจึงไปยังแหล่งกบดาน และจัดการผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหมด หลังจากนั้นพวกวินเซนโซจึงส่งนักฆ่าทั้งสามให้แก่ตำรวจ พร้อมทั้งหลักฐานกล้องในรถและอื่นๆ ทำให้วินเซนโซพ้นความผิด ทางด้านสำนักงานทนายอูซัง อยู่ดีๆ มีตำรวจมาจับทนายไป เพราะตำรวจได้รับข้อมูลมาว่า ทนายคนดังกล่าวจ้างวานฆ่าจองแบ เมื่อซังฮุกรู้เรื่องนี้เข้า จึงโมโหยองฮีมาก ที่ทำให้ทนายของเขาถูกจับตัวไป วันต่อมาถึงวันที่วินเซนโซและชายัง พาตัวยองจาไปเดินเล่น ซึ่งวันนั้นเอง ยองจาขอไปถ่ายรูป เพราะเธอกลัวว่าถ้าเธอตายไปจะไม่มีรูปใช้ในงานศพ หลังจากนั้นทั้งสามจึงเดินเล่นกัน ชายังจึงขอตัวออกไปคุยโทรศัพท์ก่อน ทำให้วินเซนโซได้อยู่กับยองจาสองคน ยองจาจึงเล่าให้ฟังว่า เธอเคยมีความสุขมาก จนเธอรู้ว่าป่วยเป็นมะเร็ง และต้องให้คนอื่นรับเลี้ยงลูกชายของเธอไป หลังจากวันนั้น เธอก็ไม่มีความสุขอีกเลย เมื่อวินเซนโซได้ยินดังนั้น จึงร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่ยังไม่บอกความจริงแก่ยองจา วันต่อมา ฮันซอกที่รู้ว่ายองจาอยู่ที่ไหน จึงไปพบกับยองจา เพราะเขามีแผนการบางอย่าง หลังจากนั้น เขาเรียกให้ฮันซอไปพบ และบอกว่าตึกคึมกาจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ แล้วเดินจากไป ในวันนั้นเอง วินเซนโซและชายังกลับมายังตึก ซึ่งผู้เช่าได้รับข่าวดี ที่เจ้าของร้านจำนำกำลังมีลูกกัน ทั้งสองจึงถูกชวนไปนั่งสังสรรค์ด้วยกัน ในคืนนั้นเอง ขณะที่นั่งสังสรรค์กันนั้น ซึ่งกลางวันวันนั้นเอง มีคนของฮันซอกเข้ามาซ่อมท่อแก๊สในตึก และแอบวางวงจรไว้ ขณะที่ทั้งหมดนั่งสังสรรค์ ท่อแก๊สเกิดรั่ว ซึ่งได้มีคนแจ้งไปยังพนักงานดับเพลิงให้มายังตึก เมื่อผู้เช่าได้ยินเสียงไซเรน จึงออกมาจากห้องและพบว่าแก๊สเกิดรั่ว ทั้งหมดจึงรีบหนีออกจากตึก วินเซนโซจึงรีบวิ่งไปยังต้นตอของแก๊สรั่ว ซึ่งพนักงานดับเพลิงพบนาฬิกาตกอยู่บริเวณที่รั่ว วินเซนโซจึงรีบคว้านาฬิกาและคว้างออกไปนอกตึก ทันใดนั้น นาฬิกาที่นับถอยหลังเกิดไฟลุกไหม้ ตึกคึมกาจึงรอดจากการถูกระเบิด ทางด้านฮันซอกเรียกฮันซอมาคุยด้วย เพราะเขาไม่รู้ว่าทำไมตึกคึมกาถึงไม่ระเบิด ฮันซอตอบว่าเขาไม่รู้เหมือนกัน ฮันซอกจึงหงุดหงิด จึงไล่ฮันซอออกไป หลังจากนั้นฮันซอไปพบวินเซนโซที่สำนักงานทนายฟางข้าว ซึ่งมีชายังและเลขายูชานนั่งอยู่ ฮันซอบอกว่า รู้ไหม ใครเป็นคนโทรแจ้งดับเพลิง ให้มาตรวจแก๊สรั่ว ทั้งสามไม่รู้ว่าใคร ฮันซอจึงบอกว่า เขานี่แหละ ชายังและเลขายูชานจึงกล่าวขอบคุณ แต่วินเซนโซเฉยๆไม่ได้กล่าวอะไร ในเย็นวันนั้นเอง ขณะที่วินเซนโซนั่งทำงาน เขาขอตัวออกไปข้างนอก ซึ่งก่อนที่จะถึงที่หมาย ชายังโทรถามวินเซนโซว่าจะไปไหน วินเซนโซตอบว่าเขาจะไปบอกความจริงว่าเขาเป็นลูกของยองจา ชายังจึงบอกว่าขอให้โชคดี เมื่อวินเซนโซถึงโรงพยาบาล เขาจึงเดินไปห้องที่ยองจาพักอยู่ ทันใดนั้น เขาพบว่าหน้าห้องมีเจ้าหน้าที่หลายคนอยู่หน้าห้อง เมื่อวินเซนโซเข้าไป เขาพบว่ายองจาถูกใครบางคนฆ่าตายไปแล้ว วินเซนโซจึงเสียใจมาก และขอดูกล้องวงจรปิด เมื่อชายังรู้เรื่องนี้เข้า เธอจึงรีบมาพบวินเซนโซที่โรงพยาบาล วินเซนโซได้นำรูปของชายที่ฆ่ายองจา ให้กีซุกสืบข้อมูลดู จนได้ที่อยู่ของคนที่ฆ่ายองจา ทางด้านฮันซอก เรียกฮันซอ ยองฮี และซังฮุกมาสังสรรค์ ฮันซอกดูอารมณ์ดีมาก จนฮันซอถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฮันซอกจึงตอบว่าเขาได้ฆ่ายองจา แม่ของวินเซนโซไปแล้ว ฮันซอกและซังฮุกตกใจมาก และกลัวว่าวินเซนโซจะตามมาจัดการทั้งหมด ยองฮีจึงบอกว่าอย่ากลัวศัตรู และควรรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงคือใครกันแน่ ทางด้านวินเซนโซที่ได้ที่อยู่ของนักฆ่า ก็ได้ตามไปถึงบ้าน และบุกเข้าไปจับนักฆ่าคนดังกล่าว จนวินเซนโซสั่งให้นักฆ่าไปบ้านของนายจ้าง นักฆ่าจึงค่อยๆเดินไปยังบ้านพักของฮันซอก ด้วยสภาพบาดเจ็บสาหัส วินเซนโซต้องจัดการกับเหล่าบอดี้การ์ดของฮันซอก ทันใดนั้น นักฆ่าก็ไปห้องที่พวกฮันซอกนั่งสังสรรค์อยู่ วินเซนโซเข้ามา แล้วยิงนักฆ่าคนดังกล่าวตายต่อหน้าทุกคน พวกฮันซอกจึงตกใจกันมากกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบหก สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องมันมากครับ ตอนจบวินเซนโซต้องล้างบางแล้ว และชอบฉากแอคชั่นมากครับ ดูดิบเถื่อนดี ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ เหลืออีกไม่กี่ อี พี ก็จบซีซั่นหนึ่งแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube แต่ทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ